ครับ สวัสดีครับ เมิร์4x4 นะครับ ศูนย์ติดตั้งช่วงล่างเพื่อความนุ่มนวลบนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ New Triton นะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ อัปเกรดช่วงล่างใหม่นะครับ ที่เมิร์4x4 นะครับ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 ด้วยชุดช่วงล่างของ OZY นะครับ ทำการติดตั้งด้วยโช้คอัพ OZY monotube ปรับนุ่มทั้งหมด 24 ระดับหน้าหลังพร้อมกับสปริงของ OZY นะครับ ด้านหลังเราทำการเซตแหนบนุ่มนะครับ ที่เห็นนี่คือตัวโช้คอัพ OZY แบบ monotube เป็นโช้คอัพแบบแก๊สผสมน้ำมันนะครับ ขนาดกระบอกใหญ่กว่าของโรงงานเท่าตัวนะครับ มาพร้อมระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนพร้อมปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 24 ระดับนะครับ ตัวนี้นะครับปุ่มปรับจะอยู่ด้านบนนะครับ ตรงหัวโช้คนะครับ สามารถปรับแต่งได้แบบตามใจชอบนะครับ โดยคุณสมบัติพิเศษของระบบวาล์วแปรผันครับ คอยควบคุมไม่ให้สปริงเพิ่มแรงดีดสามารถซับแรงสะเทือนได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ สินค้า OZY สามารถซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ได้นะครับนะฮะโดยเปิดฝาเนี่ยครับนะฮะซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ได้นะครับ ใช้ไปนะครับตลอดชีพได้เลยนะฮะนี่คือตัวโช้คอัพหน้า OZY monotube ปรับนุ่มทั้งหมด 24 ระดับนะครับ ส่วนโช้คอัพหลังก็เช่นกันครับ มีปุ่มปรับนุ่มตรงนี้นะฮะด้านล่างนี่ครับเนี่ยฮะ 24 ระดับนะครับ ขนาดกระบอกใหญ่นะครับซับแรงดีดได้ดีนะครับ นี่คือโช้คอัพหน้าหลังของ OZY ที่มีวาล์วแปรผันนะครับ ควบคุมไม่ให้สปริงพร้อมแหนบนะฮะให้ลดอาการสะเทือนอาการดีดเด้งนะครับ ใครที่ใช้ไตรตันอยู่อยากอัปเกรดให้นุ่มกว่าเดิมนะครับหนึบกว่าเดิมนะครับ ติดตั้งชุดช่วงล่างของ OZY นะครับ นี่ก็เราสปริงของ OZY ที่มีความหยุ่นตัวสูงกระจายแรงดีดได้ช้านะครับ สามารถสร้างความเนียนนุ่มในการขับขี่นะครับลดอาการสะเทือนถึงพวงมาลัยได้นะครับ นี่คือชุดช่วงล่างของ OZY นะครับ หน้าหลังโช้คอัพพร้อมสปริงที่เราจะทำการติดตั้งในรถกระบะ New Triton คันนี้ครับผมครับ ตอนนี้ด้านหน้า New Triton นะครับ ทีมช่างก็ลงมือประกอบนะครับโช้คอัพ OZY ปรับนุ่มโหนด 24 ระดับคู่กับสปริงนุ่มๆของ OZY นะครับ ชุดช่วงล่างของ OZY ออกแบบมาเน้นเป็นรถแบบนั่งแบบครอบครัวสบายๆนะครับลดอาการสะเทือนอาการดีดเด้งได้ครับ ใครที่ชอบ ช่วงล่างที่นุ่มๆนั่งสบายๆนะฮะชุดช่วงล่าง OZY สามารถตอบโจทย์และแก้ปัญหาได้ครับผมครับ โช้คอัพเป็นโช้คอัพแบบ monotube ขนาดกระบอกใหญ่ๆนะครับช่วยซับแรงดีดได้ดีนะครับด้วยระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนนะครับ ทันทีที่สปริงดีดตัวโช้คอัพ OZY จะเพิ่มแรงหน่วงตามแรงหน่วงคอย control ให้สปริงชะลอการดีดตัวลดลง ก็ทำให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งลดลงครับ ยิ่งได้โช้คยิ่งได้สปริงนุ่มๆของ OZY นะครับที่ออกแบบมามีความหยุ่นตัวสูงกระจายแรงดีดได้ช้า ก็ยิ่งสร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสารนะครับบูชก็ให้เป็นยูริเทนหมดเลยนะครับ สีน้ำเงินเนี่ยนะครับ บูชยูริเทนนะครับ สามารถช่วยซับแรงดีดนะครับ ทำให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งลดลงนะครับ อายุการใช้งานยืนยาวกว่าตัวบูชที่เป็นยางครับผมครับ นี่คือปุ่มปรับนุ่มทั้งหมดนะครับ 24 ระดับนะครับ อยู่บนหัวโช้คนะครับ ชอบนุ่มหนึบแบบไหนนะครับ เราเอื้อมมือหมุนง่ายๆตรงหัวโช้คนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาก็แข็ง ทวนเข็มนาฬิกาก็จะนุ่มนะครับโช้ค OZY สามารถปรับนุ่มทั้งหมด 24 ระดับนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งในรถตัว New Triton คันนี้ครับผม ชุดช่วงล่าง OZY ยกชุดครับผม ครับด้านหน้า New Triton นะครับ หลังจากประกอบโช้คอัพเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการติดตั้งตัวโช้คอัพ OZY ปรับนุ่มนวด 24 ระดับด้วยสปริงนุ่มของ OZY นะครับ ปุ่มปรับโช้คที่อยู่ตรงนี้นะครับ เอื้อมมือหมุนตรงนี้นะครับ ชอบนุ่มหนึบแบบไหนนะครับเนี่ยฮะปุ่มปรับอยู่ตรงนี้นะครับ เลือกปรับแต่งได้ทั้งหมดนะครับ 24 ระดับนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ด้วยคุณสมบัติพิเศษของตัวโช้คอัพ OZY นะครับ มีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนขนาดกระบอกลูกสูบใหญ่นะครับจึงซับแรงดีดของช่วงล่างได้ดี ลดอาการสะเทือนอาการดีดเด้งได้ดีนะครับ ยิ่งได้สปริงนุ่มๆของ OZY ยิ่งสร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสารนะครับ ลดอาการสะเทือนนะครับพวงมาลัยกระชับมือนะครับ ขับขี่อย่างมั่นใจนะครับ นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆก็อย่าลืมนะครับ เมิร์4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ สินค้า OZY นะครับ รับประกันยาวครับ 3 ปีหรือ 100,000 กิโลนะครับ หมดรับประกันสามารถซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ได้นะครับ ยังไม่มีใครรับประกันยาวที่นานขนาดนี้ในประเทศไทยแล้วว่าได้นะตอนนี้นะครับ ถือว่าโช้ค OZY รับประกันยาวนานที่สุดครับ 3 ปีหรือ 100,000 กิโลนะครับ นอกจากนี้นะครับ ท่านยังสามารถจ่ายครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีพนะครับ ซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ได้ทุกชิ้นครับผมครับ นี่คือชุดช่วงล่างของ OZY ครับ จ่ายครั้งเดียวยาวจบนะครับ ชอบนุ่มหนึบแบบไหนท่านก็สามารถปรับแต่งได้ด้วยตามใจชอบนะครับ นอกจากนี้นะครับ เราใช้รถไปทุกวันทุกวันนะครับ ไม่ว่าสปริงแหนบโช้คนะครับ จะเกิดอาการล้าจากการใช้งานนะครับ เราสามารถเพิ่มความหนึบความนุ่มอะไรต่างๆนะครับ โดยการ adjust ตัวโช้คครับ ปรับให้หนึบขึ้นเรื่อยๆได้นะครับ นี่คือโช้คอัพ OZY สามารถรองรับในอนาคตได้ทุกอย่างนะครับ New Triton กับโช้คชุดช่วงล่าง OZY นะครับ ยกชุดนะครับ ครับมาดูด้านหลัง New Triton นะครับ ทีมช่างก็จะทำการติดตั้งโช้คอัพ OZY ปรับนุ่มนวด 24 ระดับนะครับ พร้อมกับเซ็ตแหนบนุ่มๆให้นะครับ นี่ก็เป็นโช้คอัพที่ทำการติดตั้งอยู่ครับโช้คอัพ OZY Monotube ปรับนุ่มนวด 24 ระดับนะครับ การเซ็ตแหนบนุ่มเนี่ยนะครับ ไป สังเกตดูรถท่านนะครับปลายแหนบตัวนี้ของเดิมๆจะชิดกันนะครับทำให้ระยะหย่อนตัวไม่มีครับจะเกิดแรงปะทะนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าแหนบบรรทุกนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าแหนบรับน้ำหนักนะครับ 3-4 แผ่นบนเนี่ยนะฮะ อันนี้พอเราวิ่งตัวเปล่านะครับแหนบรับน้ำหนักจะมาปะทะกับแหนบบรรทุกครับทำให้เกิดอาการสะเทือนอาการดีดเด้งได้ครับเราเซ็ตแหนบนุ่มทำให้ปลายแหนบตัวนี้นะครับมีระยะหย่อนตัวได้เยอะขึ้นครับแหนบมีระยะหย่อนตัวไม่มาปะทะกับแหนบบรรทุกหนาๆตรงนี้นะครับก็ทำให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งลดลงนะครับยิ่งได้โช้คอัพ OZY นะครับที่มีปุ่มปรับนุ่มทั้งหมดนะครับตรงนี้นะครับปรับนุ่มหมด24 ระดับนะครับมาพร้อมระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนนะครับสามารถ control นะครับ แหนบให้ชะลอการดีดตัวลดลงนะครับ ทันทีที่แหนบดีดตัวนะครับโช้คอัพ OZY จะเพิ่มแรงหน่วงตามแรงหน่วง control ให้แหนบลดแรงดีดนะครับเมื่อแหนบลดแรงดีดอาการสะเทือนอาการดีดเด้งก็จะลดลงนะครับเวลาเข้าโค้งนะครับโช้คอัพสามารถ เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่งนะครับด้วยคุณสมบัติของโช้คอัพที่มีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนและก็โช้คอัพมีขนาดกระบอกใหญ่กว่าของเดิมเท่าตัวนะครับจึงซับแรงดีดของตัวแหนบนะครับได้ดีนะครับทำให้การขับขี่เข้าโค้งอย่างมั่นใจนะครับนอกจากนี้นะครับทำให้ผู้โดยสารนั่งสบายๆตลอดการเดินทางนะครับนี่คือชุดช่วงล่างของ OZY ด้านหลังครับใน New Triton นะครับพร้อมกับเซ็ตแหนบนุ่มๆนะครับนะฮะปลายแหนบนะครับเนี่ยฮะ ทำให้แหนบมีระยะหย่อนตัวได้เยอะนะครับ นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆก็อย่าลืมนะครับเมิร์ด 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 ครับผมครับ ติดตามดูคลิปรีวิวได้นะครับเรามีคลิปรีวิวท่านจะได้มั่นใจไม่ต้องลองผิดลองถูกนะครับ นี่คือ New Triton กับชุดช่วงล่าง OZY นะครับ โช้คอัพหน้าหลังพร้อมกับสปริงนุ่มๆของ OZY นะครับด้านหลังติดตั้งโช้คอัพ OZY ปรับนุ่มหมด24ระดับพร้อมกับเซ็ตแหนบนุ่มๆนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ